พี่น้อง ใส่เล่นๆ บ่คือได้ ใส่เล่นๆ บ่คือได้ <laughs> เออ ได้เสยเนาะเฮ้ย แล้วสิไปเฮ็ดได้บัดนี้นะลูก ได้เสยเลยพี่น้อง เอาไปทอดกินพอดีพามื้อหนึ่งพี่น้อง ขออนุญาตไปหาแนวใส่ก่อนเด้อ ได้อีกแล้วจ้า หนึ่งตัวจ้า เออ นะคะ ตัวที่สองพี่น้องเอ้ย เออ ฮึบ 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 เอา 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 ก่อนละเสียวเด้พี่น้อง ก่อนละเสียวเด้ โอ้ โอ้โย ทางนี้กะ <laughs> จนได้จอกไว้บ่เฮ้ย จนได้โย่ไว้ มาพี่น้อง มาลุ้นนำลูกชายเขากันเด้อพี่น้อง มันถืกอยู่ <laughs> เอ้า มันออก มันออกเลย เพิ่น มันไปแล้วบ่พี่น้อง นี่เด้ ได้สองตัวจ้ะ
แม่มือจะซื้อไปกินอันเลย
พุ่นละพี่น้องจ้า ลูกชายเพิ่นไปใส่ที่ทางพุ่น ถืกไป โอ้กู โอ้ย
เอาไปตั๊กแตนนะ
ตั๊กแตนได้แล้วเฮาว่านั่น
เฮ้ย เคยมีประวัติได้ในนี่นะ
ประวัติอีหยัง
ถีบอำมาลาตกหนอง
อันนี้อันใด
กูก็เลย
โอ้ย เบิ่งแน่นี่นะ โอ้ย ป่านั้น
ถีบสองตีน
ป่านั้น
มา ฮะ
เนาะ ขนาดแฮมันตึกก็ได้เนาะ
เอาถีบมันดู ถีบมันเบิ่งนี่ เขาจับกล้องให้แล้ว
และถือฉันอันนี้นะเธอ ไปคิดแต่ก็เบ็ดดิ
มือจะเอาเบ็ดเอามากิน
สบายดีเด้อเว้ย บ่สุขุสุคน กำลังว่าสิถีบอาดเนาะพี่น้อง เพราะว่า
โตเฮ้ย ป่าก็เป็นตา
ใช้อาด ใช้ป่า มีไม้อยู่ในน้องนี่นั่น อ๋อ มีไม้อยู่
ไม้หยัง
คือว่ามีแต่ทางพี่
ปลานิล ปลานิลกับปลาหยังนะเขาเอิ้น ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
เออ ปลาตะเพียน มือจะเอาเบ็ดคิดมาคิด เอาเบ็ดคิดเอาในเฮือนนะ ต่อยเอามดแดงมาคิด
เป็นตามันนะฉันว่า
อยากกินแต่ปลา
ไม่ใช่
ปลาตะเพียนนี่ เป็นตามัน
มันอยู่ในน้ำมันเนาะ คือกันกับน้องไก่แข็งเนาะ
อันนี้ตัวใหญ่เนาะ
จ้า
เอ้ย ก็ซ้ำกันกับหน้าสันน้องสันนั่นล่ะ
เออ ซ้ำกันกับน้องเธอนี่นะ เอาไป
ไปใส่ให้มันพอกิน
ได้เลยดิ
โอ้ย ได้แต่
ใส่ขี้กระเดือดนะเบ็ดอันนี้ แล้วได้ถือเบิดท้อง เอาลูกชายใส่ข้าวกับตั๊กแตนบ่
น่ะ
แล้วบ่ได้ถือ
นี่ก็โคตรเอาให้คือเดินไป
เออ
นั่นในหกโมงนะ
ไปก้นแม่นาง
เอา ไปก้นเฮาโพกมา
พวกกับเจ้าแพง ผัวเจ้าลีเนาะ
หาแนวอยู่แนวกินได้พี่น้อง บ่ได้คิดว่าสิเมือแม่นบ่นี่นะ หาแนวกินแลง โอ้ย จะมาคืออยากบ่งผักบ่งน้ำ
บัดสิว่า
ขี้กระเดือนเท่านี้ก็มีอยู่
เมื่อยกันเนาะแต่ว่าเอ้ยน้ำก็ยังบ่อาบแล้ว
โหนี่เด้อเฮ้ยกระปุก
รับภาษาซ้ำน้ำบ่เฮ้ย
เฮ้ยน้ำประชาจำอันบ่งบ่ได้บ่งแต่ยังน้ำข่อยก็ยังบ่อาบได้ข่อยอาบตอนมานะ
ก็ว่าอะไรอะไรได้ใส่
จ้า
มันคือบ่เห็นจ้ะ
มันก็ต้องพูดอยู่
นี่เด้นี่เอา
แล้วบ่ได้จับเธอซับเครื่องฉัน
นี่
ซับเครื่องซับเครื่อง
เดี๋ยวบ่เอาแล้ว
ซับเครื่องยังใส่เป็นโตรถเฮ้ย
มัน กะอันนี้สว่ามันก็ตื่นสว่า
เอาไม่แห้งคิด
อหย่างมันตื้นมันจังดิ้นอีน้อย
ตามเมื่อ
มันไม่เสียไปคิด
มันสิได้บ
บอกกล้าจับขี้กระเดือน่พี่น้องจะมันเป็นอะไรขวาเยือง
จะเอาปากน้ำกัดอาร์ต
อืม
เนาะครับว่ามือก็ได้เอาปากกัดเต่า
ปากจะนั่นพูดออก
มาหยิบเดอะเบสที่นี่เด้อ เฮ็ดจะได้สพี่น้องเนี่ยอยู่แนวกินเฮากัน
โอ้ยคิดไปถึกสลังนี่ลงมา
เฮาก็หากินตามนี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องก็มีจ้า นะคะ
เนาะน้องก็สิก็มีป่าอยู่ได้เนาะขนาดว่าบ่ได้ปล่อยได้นี่
นะว่าบ่ได้
เจ้าบ่เมื่อบ่จ้ะ
จักแลเฮ้ย กระตูนคือเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดกินแล้วซะ
ผมคุยยังเมื่ออยู่
โอ้ยกินกันแล้วก็มื้อแล้วว่า
บ่ได้กินแน่เอาขึ้นไปเมื่อ
นี่คันว่าหมู่เมือก็สิเมือแล้วนะ
น้ำก็บ่ได้อาบ
ลาวบัดไปเฮ็ดกินท่านั่นเด้ซะสิได้ซะ
น้ำก็บ่ได้อาบแล้ว บอกว่าเล่นตามอีกก็เล่นนี้
อืม
บ่จะกินไรข้ามแล้วมันยากของเฮ็ดของแฮมมึงกินข้าวเดียวแล้วมึงจะมากินไหม
ไปเมือก็เมือซะอันนี้ก็สิเมือ สะเบ็ด ป่าน้องก็ซีกับพี่น้อง หากน้องมันอันนี่เนาะเฮ้ยมันเป็นน้ำแบบบ่ใสแล้วมันบ่ใหญ่เนาะป่าน่ะเนาะ น้องเองก็คือกัน น้ำบ่ใสแล้วมันบ่ใหญ่
แล้วก็จะใส่นี่แล้ว มันก็มา
อืม ใส่โลด
ว่าเนาะ
พี่น้องอยากเห็นอาตีตกน้ำบ่
ไม่ค่ะ ไม่นะ
พี่มันบอนอยู่พี่มันหลอนแล้วตัวนี้นั่น
ฮาวาว
มันหลอนแล้วแต่มันกินแต่เฮิงป่านะ น้องอีนนท์เด้สะ หลอนแล้ว
มันไม่กินเลยนะ
หรอ มันคือบอนอยู่สันเนี่ยนะ โอ้ไปฮอดปุ่นเลยพี่น้อง กินอยู่บ่เฮ้ย กินอยู่บ่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเบ็ด
ไม่มีปลากินเลย
น้องนี่นะบ่ได้มีป่าเด้อน้องนี่
ว้าวมันบอนอยู่ว่าสิบ่ไม่มีป่า
ขนาดปล่อยก็ยังไปจนหมดปีได้
เออคันเจ้าบ่ขัง
ยังไว้แม่ยังน้ำรถ
อะไร กบได้สอง กบได้สองตัว พี่น้องก็อยากเห็นว่าเอื้อต้นน้ำบ่อู้หลอนเลยหลอนแล้วมันเอาไปกินแล้ว
ใช้เล็กกี่เดือน
คุณ ก็ยังกดมา ถ้าใส่กี่กระเดือนก่อนพี่น้องจะข้าวนึง เอาทางนี้ใส่เบ็ดพี่น้องจ้า เออ เอา เมื่อจังบ่ได้อาบน้ำเฮ้ยโดดรถ เมื่อจังบ่ได้อาบ
ไม่นะ
จะมาลุ้นกันพี่น้องว่าเฮาสิได้ บ่หรือว่าแนวใด ตอดแล้วเอาได้ไหมเฮ้ยเอาได้ไหมเฮ้ยได้อีกแล้วเฮ้ยได้อีกแล้ว รุดอะกูบ่ทันได้อีน้องมึงเสียบไปแฮงๆ กำลังตอดพี่น้อง เฮ้ยไปได้ไหน
คนใหญ่บ่จักเฮ้ย
เอ้า
มันรู้
เน่ไปแล้วเบ็ดขาด
เบ็ดขาดเจ้า
ปาดตัวเฮ้ย
สื่อค่อยๆ
ปากคอบ่ ฉันว่าปลาข้อได้เธอ
เอาก็
น่ะ ไปเอามาน่ะไม่รู้ ไปเอามาเนี่ยแม่เบ็ดน่ะไม่ใช่นี่ทางนี้
อันนี้ก็จุดหัก
มาคิดทางนี้ลูก เบิ่งในพี่น้อง ใจใช่ว่าจังได้ซะ ปาดติโต มันบ่ซ้ำที่แข้งบ่พี่น้อง แม่นบ่ปลาข้อน่ะเฮ้ย มันบ่แม่นจระเข้บ่บ่แม่นสารวันบ่
ให้เบสนะมาพี่นนท์ เบสคอยหักแล้ว
และเอาขึ้นมาลูกไม่ใส่ ลองเหยียบเอาเด้อ รุ่นพี่น้องรุ่นจ้าหั่นป้อมมัน แมนบ่ อุ้ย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 ตัวใหญ่เฮ้ย ตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่ลูกอะกุ้ย โอ้ยกับบ่ได้ใหญ่ นี่จ้ายึกอีกลูก
ปลานิลบ่
จ้า ปลานิลเด้อเฮ้ย เบิ่งเด็กกว่านี้พี่น้องเบิ่งแน่นี่ ตัวใหญ่เติบแล้วจ้าพอดีทอดจอดแจ๊ดจอดแจ๊ดจ้าพี่น้อง มาเลยๆน้องมึงมานำเด้อนี่เด้อ
ให้เจ้าอะหยังวะ
เอาหยัง
ลืมแล้ว
จะเป็นอย่างน้ำ พี่น้องเกือบเพิ่นนั่นรู้ๆบางนึงนี่
มองบ่เห็นน่ะมาจับเฮาการแต่เบิ่งนั่น
ในสายอะไรนี่พี่มาจับพี่น้องเพราะว่าเฮาฮื้อมืออะไรกับข้าวเอซี่แล้วแหละเรายังบ่ทันได้ฮื้ออันน้ำ
ฮือได้จังบ่เก็บ
ยังมันเก็บบ่ได้มันต้องอันนี้สวัสดีจ้า
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อขับมือตื้อตาอยู่บ้านนาทีแล้ว
<laughs> ก็มือจะพากันมาใส่เบ็ดกินเบ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ได้เฮ้ยตอดเลยบ่นั่นอุ้ยตอดเลยได้เฮ้ย ตอดแล้ว ใช่ไหม
ขนมยังเธอ
น้องพี่น้องเอ้ยก็จังรอลุ้นอีกบาทหนึ่งพี่น้องว่าสิได้บ่
โอ้ยมาเบ็ดง่ายบ่จ้า
เดือนขึ้นแล้วพี่น้องจ้าแต่ว่าทีมงานเฮาเนี่ยก็ยังบ่ได้พากันเมื่อจ้า นี่ยังพากันอยู่นี่ พูน นะจ๊ะ
ปีใหม่รุ่งเรืองบอกว่าขายไปสร้างคอนโดที่เนาะ
<laughs> นี่จ้าพี่น้องจ้าวันนี้ก็ได้นะคะตอนค่ำๆเนี่ยก็ใส่เบ็ดได้3โตพี่น้องจ้า นี่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องซ้ำเกือบว่าซ้ำพามือเนาะพี่น้องอุ้ยมือนี่ก็ว่าแดดใหม่แล้วก็แหล่เนาะ
เสียดายเด้อเฮ้ยมัน
ปลาตะเพียน1ตัวปลา
เบ็ด ทำไมไม่เปิดแฟลช
นิล 2ตัวแบตหมด
เหรอ
จ้าไปพี่น้องขึ้นจ้าเนาะปุ่นเพิ่นกำลังสิ
เอามาเปิดให้
เอามาซะเฮ้ย นี่จ้า นะคะ3ตัวได้ปลาอย่างนะปลาตะเพียน1ตัวปลา
นิน
นิล2ตัวจ้า
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อยู่จ้า
2 ปี
น่าจะเพิ่นกำลังปกเขาไว้พี่น้องจ้ากันฉุกเฉินไว้เนาะพี่น้อง เอาบ่เนี่ยกันอย่าเฮ้ยไปพี่น้องจ้าเสร็จแล้วลาพาจากนะพี่น้องจะติดตามคลิปหน้าพรุ่งนี้หรือว่าอะไรยังไงก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องจ้า
จ้า
ไปแล้วพี่น้องสวัสดีจ้า นะคะ
เปิดแฟลช
<laughs>